วันนี้ก็มาสอนโหลด Hon ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ อันดับแรกก็ search Google ได้เลยนะครับ search ว่า Kongor K O N G O R แล้วก็เลือกอันแรกครับโปรเจกต์ Kongor อ่าแล้วก็กดอันแรกได้เลยนะครับ เริ่มเล่นตอนนี้อ่าก็จะทำการโหลดตัวติดตั้งมาครับ กดบันทึกได้เลย ก็ระหว่างรอโหลดเกมเนี่ยให้ไปสมัคร ไอ ดี รอได้เลยนะครับ ไปที่มุมบนขวามือนะครับ เลือกลงทะเบียนอ่าให้เราใส่อีเมลของเราครับ บนกับล่างให้เหมือนกัน แล้วกดลงทะเบียน มันก็จะทำการส่งลิงก์ไปในเมลของเราก็ไปเปิดเมลนะครับ แล้วก็กดผ่านลิงก์อ่าคราวนี้มันก็จะขึ้นให้สมัครแล้วครับ ก็สมัคร user ไอ ดี password อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่าถ้าขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าสมัครได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ไปติดตั้งเกมต่อ เปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดตัวเกมมาครับ กดเน็กๆๆอย่างเดียวเลย แล้วก็รอจนกว่าจะติดตั้งเสร็จ อ่า ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ก็จะขึ้นโลโก้อันนี้มาเป็นรูปคองนะครับ คองกอ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นอันนี้มากดไม่ใช่ไป อ่า ก็เข้าสู่หน้าเกมแล้วนะครับ ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย อ่า ถ้าใครจะเปลี่ยนภาษาเนี่ย ให้เปลี่ยนตอนหน้าล็อกอินนะครับ เพราะว่าเข้าหน้าเกมแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนไม่ได้ อ่า เข้ามาเนี่ย ถ้าเห็นขึ้นคน on แบบนี้นะครับ แปลว่าสามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็กดเริ่มเกมแล้วก็ไปเล่นได้เลย ก็ถ้าใครโหลดนะครับ หรือเล่นไม่ได้ตรงไหนเนี่ย สามารถมาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Discord นะครับ ก็มีของ Hon Community Thailand หรือว่า Project Kongor ก็ได้นะครับ ใน Discord เนี่ยก็จะมีข่าวสารนะครับ วิธีการต่างๆนะครับ หรือเป็น Community นะครับ ไว้พูดคุยเวลาเล่นเกมก็ได้นะครับ ก็สามารถมาดูใน Discord ได้เลย